เรื่องเรามันไปต่อไม่ได้รักเราคงจบง่ายๆดึงเธอมากอดใกล้ๆเสร็จแล้วก็คงต้องพ่ายและเขาครั้งเดียวมันไม่ง่ายนะโดยจะทิ้งไปง่ายๆว่ามันถึงเวลาที่ต้องจบและต้องจากไม่ได้คู่กันมันก็คงจะต้องขาดไปเราไปแค่ความลำบากใจอยากให้เธอฟังคงต้องฝากไหม
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะตามคำขออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวเพลงนะของนะ ทุกคนที่ขอเพลงเข้ามานะครับ วันนี้เป็นเพลงช่วยมองโปรดมอง นะครับ เป็นเป็นเพลง โอ้ เมื่อปีแล้วแล้วนะครับ เมื่อปีแล้วนะครับ แต่ยอดวิวสี่หมื่นกว่านะครับ เป็นเพลงนะครับ ช่วยมองโปรดมองนะครับ featuring กับ พี เอ พี BEATBAND ด้วย โอ้โห เพลงนี้นะครับ นะครับ กับ บี เอ็ม บี เจ เอ เอ็ม นะครับ featuring กับ พี เอ พี BEATBAND นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดู ในช่องอะไร เบน เบนจามินนะครับ เบนจามิน นะครับ โอ้ลงมาหนึ่งปีแล้วนะครับ นะเดี๋ยวก็ขอมาก็จัดให้ครับตามคำขอนะครับ ผมว่า น่าจะเป็นเพื่อนกับ พี เอ พี BEATBAND แน่นอนนะครับ แล้วมีใครอีกเนี่ย พัสสุเหรอนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ ขอมาจัดให้ตามคำขอนะครับ คนหนึ่งตามใจทุกคนอยู่แล้ว ช่วงนี้ถ้าไม่ใช่เพลง ที่คนหนึ่งหาและถูกใจที่สุดนะคนหนึ่งจะ reaction ก่อน แต่ ส่วนมากก็จะ reaction ตามใจคนดูนะครับ แต่บางเพลงครูหนึ่งก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ บางครั้งก็ต้องไปดูนิดหนึ่งก่อนนะครับ ว่าเออพอลงได้หรือเปล่า เพราะบางครั้งมีบางเพลงก็เป็น กลุ่มแรปเปอร์นะครับ <laughs> แรปเปอร์นะครับ บางคนก็ เขาบอกว่า มันเป็นอ่า อ่า พอได้หรือเปล่า บางครั้งมันจะมี อ่าเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆอยู่นะครับ โอเค ไม่ให้เสียเวลาเรามา เราไปฟังเพลงนี้นะ วันนี้พูดติด ติดขัดมากเลยนะครับนะแล้วก็เจ็บตาด้วยนะครับ วันนี้มามาฟังเพลงนะครับ ช่วยมองโปรด ได้โปรดนะครับ ลองฟังดูครับเพลงนี้ ถ้าพร้อมเราไปฟังกันครับ ช่วยมองโปรดมองนะครับ ของ เบนจามินนะครับ พร้อมไปฟังกันครับ ไป นะเพลงนี้ก็ featuring กับ พี เอ พี BEATBAND ด้วยนะ ช่วงนี้ดังนะ นะครับ เพลงนี้หนึ่งปีเลยนะครับ โอ้คนดูสี่หมื่นนะครับ ไม่ธรรมดานะ
เธอช่วยมองฉันไว้เธอได้ยินฉันไหม
เออ
ยอมล้างกันจะด้วยดีรอยยิ้มเธอกำลังดีขอกอดเธอไว้ตรงนี้ถึงจะไม่มี
น่าจะเป็นคนนี้นะครับเบนจามินนะฮะ
เงินทองเธอเลยไม่เหลียวไม่มอง
อืม เลยไม่มองใช่ไหม
ไม่สนใจเป็นไงยศละลายเลยทิ้งไปเธอคงเมื่อได้เท่านี้สิครั้งแรกที่ได้เจอเธอเหมือนเธอจะเป็นคนที่ใช่เธอตอบกลับว่าไม่แต่กลับส่งยิ้มมาให้ใจผมแทบจะเป็นบ้าพอผมคิดไปไกลมากแต่ให้ผม่ทำไงได้ถ้าให้รักก็คงจะไม่กล้าช่วยมองฉันไว้
ต้องโปรดมองเราบ้างอ่ะ อืม นี่เสียงดีนะครับเนี่ย นี ไว้
เธอได้ยิน
อืม
ฉันไหม ยอมล้างกันจะด้วยดี
นี
รอยยิ้ม่เธอกำลังดีขอกอดเธอไว้ตรงนี้ถึงจะไม่มี เงินทอง
อืม
เธอเลยไม่เหลียวไม่มอง
อืม
ไม่สนใจเป็นไงยศละลายเลยทิ้งไปเธอคงเมื่อได้เท่านี้สิเรื่องเรามันไปต่อไม่ได้รักเราคงจบง่ายๆดึงเธอมากอดใกล้ๆเสร็จแล้วก็คงต้องพ่ายและเขาครั้งเดียวมันไม่ง่ายนะโดยเธอจะทิ้งไปง่ายๆว่ามันถึงเวลาที่ต้องจบและต้องจากไม่ได้คู่กันมันก็คงจะต้องขาดไปเราไปแค่ความลำบากใจอยากให้เธอฟังคงต้องฝากไหม
สงสารเนาะบางครั้งเรา ไม่มองเราอ่ะ อืม นี่พีทีเบสแบนครับ อืมไอ้นี่มุมที่ไหนเนี่ยสวยมากเลย เขาใหญ่หรือเปล่า
อยากให้เธอทราบว่าชายคนนี้มารู้สึกรักเธอมากอยากบอกเธอว่าจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เธอน้อยหน้าใครสิ่งที่ทำอยู่รู้ว่าเพื่อใครและไม่ต้องถามกูทำเพื่ออะไรที่ทำทุกอย่างก็เพื่อคุณไง
อืม อืม นี่ถ้าเพื่อคุณไง
เธอไม่ฟัง ฉันแล้วเธอไม่ต้องการฉันแล้วรอยยิ้มเธอกำลังจางความรักเรากำลังพังไปต่อก็คงไม่ไหว
เอ้ย อันนี้ อันนี้เหมือนลูกศิษย์คุณหนึ่งเลย
ถึงจะไม่มี เงินทองเธอเลยไม่เหลียวไม่มอง
เดี๋ยวก็ น่าจะใช่แล้วอ่ะ
รักเธอให้ตายยังไงเธอก็ไม่สนใจมันคงไม่มีความหมายไม่ดีหรือว่าไม่มียังไงช่วยบอกผมทีรักที่ให้ไปมันไม่ฟรีคุณเลยมองว่าไม่ดีหลงรักมาเป็นปีปีคุณไม่เคยจะใยดีรังให้ตายสุดท้ายยังไงเธอก็ไปกับมันอยู่ดี
โอ้โห เสียงดีมาก
เธอช่วยมองฉันไว้เธอได้ยินฉันไหม
เออ อืม น่าจะใช่
ยอมล้างกันจะด้วยดีรอยยิ้มเธอกำลังดีขอกอดเธอไว้ตรงนี้ถึงจะไม่มี
ลูกศิษย์คนหนึ่งนะเนี่ย ชื่อพัดนะฮะชื่อพัดสุพัฒน์นะฮะ อันนี้ประพัฒสุ น่าจะใช่อ่ะ
เงินทองเธอเลยไม่เหลียวไม่มอง
ไอ้คนนี้ก็ร้องดีมากครับ
ไม่สนใจเป็นไงยศละลายเลยทิ้งไปเธอคงมาได้เท่านี้สิ
อืม โอ้ยร้องดีอ่ะ นี่ น่าจะมีสาว เอ็ม วี มาด้วยนะเนี่ย จะได้มีรถ มีแบบ feeling ในการ เอ็ม วี ได้สวยมากนะครับ โอ้ นะครับ เป็นเพลง ช่วยมองนะครับ โปรดมองนั่นแหละนะครับ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าเพลงนี้ ลูกศิษย์คนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอขอเขาดูก่อนมีน่าจะมีคอมเมนต์อยู่นะเนี่ย เออน่าจะมีคอมเมนต์อยู่นะ เออ ไม่รู้แหละคนหนึ่งว่าจะอ่าจะ จะจะอันนี้หรือเปล่า จะใช่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ มาฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ สามคนนักร้องที่ร้องกันนะครับ เป็นเพลงที่ อ่ามันเข้ากับ วัยรุ่นหลายๆคนนะครับ ที่รักใครคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่าเราได้เห็นเนาะได้ได้สัมผัส แล้วก็ลองจีบดู แต่ผู้หญิงคนนั้นมันอาจจะไม่มองเราอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ ไม่หล่อสู้เขาได้หรือไม่รวยสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่บางอย่างแล้วช่วยมองเราบ้าง จริงๆเนี่ยเราถ้าเรารักคุณเนี่ย คุณ จะได้ความรักจากผมเนี่ยคือ แท้จริงเลยนะเนี่ยเพลงนี้สื่อ บอกไปเป็นอย่างนี้นะครับ คือทำทุกอย่างอย่างเช่นพีพีบีแบนว่าทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเพื่อคุณเพื่อน้องเพื่อเธอคนนี้แหละนะครับ แต่เธอก็ต้องมองเราบ้าง นะครับ เราจริงใจขนาดไหนนะครับ เพลงนี้แต่งมาได้ดีนะ แต่งได้ดีมากเลยนะครับอ่าช่วยมองนะครับนะ นะครับได้โปรดนะครับ ในช่องเบนจามินนะครับ กับ featuring กับ พี เอ เบดแบนกับพัสสุพัสสุนี่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งหรือเปล่านะสุพัฒน์เนี่ยนะ นะสุชื่อลูกศิษย์ครูชื่อสุพัฒน์นะครับ แต่เหมือนมากเลยนะน่าน่าใช่อ่ะน่าใช่ละ นะครับ ได้ข่าวว่าเป็นมีเพื่อนเป็นแรปเปอร์หลายคนด้วย นะน่าจะเป็น กลุ่มเพื่อนกันนะครับ นะแล้วก็มีช่องด้วยนะ คนหนึ่งก็เลยครูคนหนึ่งก็เคย reaction เพลงลูกศิษย์ของคนหนึ่งก็ชื่อสุพัฒน์นั่นแหละนะครับ นะนี่เรียกง่ายว่าพัสสุพัสสุ โอ้ดีมากเลยนะครับ วันนี้ได้ reaction นะได้ทึ่งดีทึ่งดี ทึ่งคือแบบได้เจอ อ่าเพลงที่ถูกใจแล้วไม่พอ ได้เจอศิลปินพีทีเบแบนไม่พอ และเจอลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยนะครับนะ <laughs> พูดมาตั้งนาน เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของคนหนึ่งนี่อายแย่เลยครับเนี้ยนะครับ แต่คนหนึ่งว่าน่าจะใช่อะแต่ถ้าไม่ใช่ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ต้องบอกไว้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าใช่ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ นะลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ที่บ้านเพื่อไทยนะครับ นะเคยสอนถึงมสามนะครับ แล้วก็ไปติดสโมสร นะแพร่ยูไนเต็ดนะ นะครับ เป็น academy นะครับ แล้วก็โอ้นานละนานละ ตอนนี้ก็ ไม่รู้เรียนเรียนสายช่างหรือเปล่าหรือสายเทคนิคอะนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณมากๆนะครับที่แนะนำเพลงดีๆให้ครูหนึ่งได้ reaction นะครับในช่องของเบนจามินนะครับเพลงช่วยมองได้โปรดนะครับนะก็สามารถ เขาเรียกว่าสามารถยังไงอะ มันมันมองถึงวัยรุ่นในยุคใหม่หรือไม่ใช่มันยุคใหม่หรอกยุคหลายๆยุคหลายๆรุ่นที่มีความรักให้ใครคนหนึ่งแล้วก็ อย่างบางอย่างเราอยากบอกเธอว่าช่วยมองและโปรดได้โปรดได้ไหมคือมองมองเราบ้าง นะครับเดี๋ยวเราจะทำ หน้าที่ แฟนที่ดีที่สุดนี่นะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้ก่อนจะไปอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนึ่งด้วยละกันนะวันนี้ขนาดตาตาบวมนะนี่ตาบวมนะตาตาอักเสบนะครับบวมจริงๆวันนี้อาจจะไม่ reaction ละนะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าเราเราชอบเวลาก่อนนอนอ่ะมันนอนไม่หลับนะครับ <laughs> ต้องมา reaction ก่อนนะก่อนนอนทุกครั้งนะครับแล้วก็ทุกคนก็ขอเพลงเข้ามามันอดใจไม่ได้นะคนขอเพลงมาก็ต้องทำตาม ทำคำขอนะครับนะนะแต่คนหนึ่งก็ต้องดูก่อนนะว่าเพลงไหน reaction ได้หรือไม่ได้นะครับ บางคนก็ขอเพลงมาโอ้โห สาวเต็มหมดเลยนะฮะโอ้โหสาวเต็มแบบบางคนเอาง่ายๆนะ มีแบบตามวัยรุ่นอ่ะกินเหล้าบ้างสูบบุหรี่บ้างอะไรต่างๆเป็นแนววัยรุ่นอ่ะไม่รู้ว่าคนหนึ่ง reaction ไปมันมีปัญหาเลยหรือเปล่านะครับแต่ก็ ขอมาเยอะเพราะว่าวัยรุ่นชอบชอบตามสไตล์ของวัยรุ่นนะครับคนหนึ่งก็พยายามเปิดโลกกว้างฟังเพลงทุกแนวนะครับให้รู้จัก ว่าทุกวันเนี่ย คนชอบฟังเพลงไหนบ้างนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ